คลิปนี้ครบรอบสามปี Ninja หกห้าศูนย์ คันนี้นะครับ จริงๆมัน สามปีไปตั้งแต่เดือนมกราแล้วแหละต้นเดือนมกราเลยนะ แต่ว่าณวันนี้นะประมาณกลางเดือนกุมภาแล้วนะผมเพิ่งได้ทำคลิป <laughs> มัวแต่วุ่นอยู่กับสกูปปี้นะ ก็เดี๋ยวครบสามปีแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าผมเจอข้อเสียหรือได้อัปเดตอะไรแบบทำอะไรเกี่ยวกับตัวรถไปเพิ่มเติมบ้างนะ แล้วก็ สามปีแล้วตอนนี้ประกันของทางศูนย์ที่เป็นประกันเครื่องยนต์น่ะมันหมดแล้วนะฮะ warranty ศูนย์ ผมไม่แน่ใจว่าเขาประกันกี่กิโลเมตรแต่ว่าที่แน่ๆถ้านับเป็นหลักปีอ่ะก็คือสามปีแน่ๆนะประกันถึงจะหมด ในเมื่อวันนี้ประกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเอารถไป service ร้านพี่เมย์เป็นครั้งแรกที่จะเอา Ninja มา ถ่ายน้ำมันเครื่องด้านนอกแบบร้านนอกที่ไม่ใช่ศูนย์บริการเออ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปเบตงในคลิปต่อไปด้วยนะติดตั้งอุปกรณ์สำหรับชาร์จแบต GoPro ไว้แล้ว ง่ายๆก็คือที่มา service วันนี้นะครับทำเพื่อไปทริปเบตง เตรียมรถให้พร้อม โอเคเดี๋ยวไป ร้านพี่เมย์เช่นเดิมเหมือนกับทุกคลิปเออ อาวันคันนี้เดี๋ยวไปเบตงด้วยนะฮะไปพร้อมกัน ตอนนี้กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับ น้ำล้นหม้อน้ำ เสียงอย่างลั่น ท่อแอโร่นะ รอบนี้เราจะใช้น้ำมันเครื่อง อิเดมิสึกันนะ นี่
อื้อเก่งจัง
เบอร์สี่สิบพี่เมย์มันมีเบอร์สี่สิบอย่างเดียวอ่ะ
สี่สิบอย่างเดียว
ได้อยู่ สองกระป๋อง อิเดมิสึ น้ำมันเครื่องที่โลโก้เหมือนร้านเสริมสวยนะ เออแปลกดี
นี่รถเองไม่ได้ทำดีเปลี่ยน
แล้วก็พร้อมกรองน้ำมันเครื่องฮะเดี๋ยวเปลี่ยน
อ๋อมันไม่ได้พุ่งขนาดนั้น
เศษคราบแห่งความซกมกยังแอบเห็นสีเขียวๆอยู่
เอาลงในปลั๊กนี่
ใช่ใช่
เออจริง
มันปกติมันก็น่าจะโดน ช่างเขาคงไม่ถอดหรอก เมื่อกี้เป็นน้ำมันเครื่องอันเก่านะสูตรเก่าเดี๋ยวเราใส่ สูตรใหม่อันนี้ ไอ อาร์ จี เจ็ด นะครับของ Idemitsu เบอร์สี่สิบ สังเคราะห์ร้อยนะ ระหว่างนี้เดี๋ยวมาอัปเดต สามปีรถมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมบ้าง ที่เจอตอนนี้ก็คือ หน้าจอนะมันไม่ได้เป็นที่หน้าจอแต่มันเป็นที่ ขอบขอบเนี่ย ขอบขอบตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นขึ้นเหมือนเป็นรอยอะไรไม่รู้อ่ะ เคยเห็นคนเคลมอยู่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเคสผมจะเคลมได้หรือเปล่า เนี่ยเหมือนจอมันโดนแดดเยอะเลยไงเนี่ยดูดิมันเป็นลายแบบเนี้ย เป็นแค่ขอบขอบนะ ขอบซ้ายกับขอบขวานะตรงกลางไม่เป็นไรนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดจอให้ดู ตรงกลางเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าข้างๆเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบ เป็นขีดอะไรเป็นจุดๆๆอะ อันนี้คือปัญหาที่เจอเนี่ยแบบอยู่ๆก็เป็นเองไม่ได้เอาไปทำอะไรเลย เพิ่มเติมนะแล้วก็แบตเตอรี่ คันนี้เปลี่ยนแบตไปแล้วรอบนึงนะฮะเปลี่ยนแบบ ไม่ได้อัปเดตในคลิป คือก่อนหน้านี้ที่ผมจะเอา ninja มาหอแบบทั้งสกูปปี้ทั้ง ninja นะ ผมเอาไปจอดไว้ที่บ้านนะให้ให้ที่บ้านเขาช่วยขับให้หน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาขับ คือแบบทั้งทั้ง ninja ทั้งสกูปปี้อ่ะเออมัน ต้องสลับกันไงเมื่อก่อนก่อนที่จะมีสองคันเหมือนปัจจุบันนะก็ช่วงนั้นเอาสกูปปี้ไปฝากเอ้ยเอาสกูปปี้มาใช้งานที่หอ ก็เลยเอา ninja ไปให้พ่อช่วยขับให้ ตอนนั้นแบตมันก็เริ่มเสื่อมแล้วนะมันแบบใช้เวลาสตาร์ทนานอะแบบกดจึ้งเดียวไม่ติดเออ แล้ววันนั้นแบตมันก็หมดนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าแบตที่ใส่ไปเนี่ยเป็นของอะไร คือพ่อเขาเป็นคนหามานะผมก็ไม่ได้รู้หรอกว่าของอะไร อันนี้อ้าวมองไม่เห็นแต่ว่าแบตเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะ เปลี่ยนไปแล้วช่วงนั้นประมาณเลขไมล์ประมาณเท่าไหร่วะ ผมจำไม่ได้ประมาณน่าจะประมาณ สี่หมื่นเนาะตอนนี้เลขไมล์เท่าไหร่วะ จำรถตัวเองไม่ได้แล้วไม่ค่อยได้ขับ ตอนนี้ไมล์สี่หมื่นเจ็ดนะครับ ผมเปลี่ยนแบตไปช่วงนั้นน่าจะประมาณสามหมื่นปลายๆอ่ะ เออประมาณสามหมื่นปลายๆ เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปหนึ่งก้อน แล้วก็ไอ้ปัญหาที่แบบบางครั้งหน้าจอมัน reset เองก็ยังมีบ้างนะ แบบเวลาล้างรถอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่ามันน้ำมันเข้าไปโดนแบตหรือแบบโดนขั้วอะไรแบบแบตสักอย่างหรือเปล่าแล้ว จอมัน reset อ่ะ คือสมมุติผมตั้งค่าไว้เป็นจอสีขาว ใช่ไหมพอสตาร์ทเครื่องแบบเปิดสวิตช์กุญแจอีกครั้งหนึ่งอ่ะหลังจากล้างรถอ่ะ จอมันกลายเป็นสีดำเวลาอะไรมันก็ reset ใหม่หมดเลยนะ เป็นอาการเดียวกับตอนที่ผมบอกเมื่อตอนขากลับจากคลิปขึ้นเหนือ เป็นอาการนั้นเลยคือเหมือนจอมัน reset เองไม่รู้เป็นที่อะไรแล้วก็ต้องมาตั้ง ตั้งเวลาตั้งนาฬิกาอะไรเองใหม่นะ แล้วก็ช่วงหลังๆนะครับที่เข้าศูนย์แล้วไม่ได้อัปเดตคลิปเลยเนี่ยเพราะว่า ผมไม่ได้เปลี่ยนตามที่ศูนย์เขา กำหนดทุกอย่างคือเลือกเฉพาะรายการที่สำคัญแล้วรายการไหนไม่สำคัญก็ตัดทิ้งนะ จนตอนนี้ไม่สี่หมื่นเจ็ดแล้วนะ ก่อนหน้านี้ที่ทำคลิปไปไม่แน่ใจว่า สามหมื่นหกพัน หรือเปล่า จริงๆมันต้องตั้งตั้งวาล์วตอน สี่หมื่นสองพัน แต่คันนี้ยังไม่ได้ตั้งนะครับ เพราะผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็นก่อนก็ได้เดี๋ยว ค่อยตั้งตอนว่างๆแล้วกันนะ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบเช็คระยะแล้วนะ เพราะว่าผมไม่ได้เช็คตามศูนย์หมดทุกอย่างเดี๋ยวให้ข้อมูลคนดูไปแล้วเขาจะ ไม่เหมือนกันนะ คือเราไม่สามารถให้ข้อมูลที่ชัดเจนได้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะ เพราะผมไม่ได้เปลี่ยนตามรายการศูนย์แนะนำทุกอย่างนะ อ่าเดี๋ยวกรองน้ำมันเครื่อง กันต่อ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ใช้เป็นของยี่ห้อ Full Laser เอฟ อาร์ สามศูนย์สาม นะ ของพวก Ninja หกห้าศูนย์ แซด หกห้าศูนย์ ปีเก่าอะไรเงี้ย Versys หกห้าศูนย์ ก็น่าจะใช้อันนี้ด้วยนะ ผมเดาอ่ะ ที่ร้านมีพอดีเลย อันนี้กล่อง ประมาณนี้ อินดี้ไม่ซื้อกลิ่นไม่หอมนะสำหรับใครที่ อยากได้น้ำมันเครื่องหอมไป เอ็ม เอ็ม ซี เลยหอมชิบหายวันก่อน เอ็ม เอ็ม ซี กับวาโวลีนนะ ใส่ไปแล้ว หนึ่งจุดแปด ใช่ไหม
สองลิตรไปเลย
สองลิตรเลยเหรอ
วิ่งทางไกลไง
ไปเดี๋ยวดูตาแมวให้ถึงขีดบนก็ได้
ตามแมว
ยกแฮนด์ขึ้นเรียบร้อยนะครับ อันนี้ร่องรอยอารยธรรมเดิม เสร็จเรียบร้อยยกหน้ากลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว ความสูงเดิมตอนออกรถนะ แล้วก็ตั้งโซ่ ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง เรียบร้อยนะครับ พร้อมแล้วสำหรับทริปเบตง อาวันนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน พร้อมแล้วสำหรับเบตง เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เป็นคลิปเบตงนะฮะ เตรียมตัว ดูได้เลย เบตงครั้งแรกกับ Ninja หกห้าศูนย์ ครั้งที่สามในชีวิต ไปไว้เจอกันคลิปหน้า